ลุงประสิทธิ์แกเป็นยามชาราแล้วอะประจำคอนโดนะคอนโดแห่งนี้ยิ่งดึกก็ยิ่งเงียบไม่ต้องสงสัยเลยว่าตอนที่คนห้องนั้นทะเลาะกันก่อนเที่ยงคืนใครๆก็ต้องได้ยินหมดอะเสียงด่าทอเสียงข้าวของถูกทุบทิ้งทําลายเสียงเด็กร้องมันทําให้คนที่ได้ยินไม่มีความสุขแล้วก็หวั่นใจว่าจะเกิดเหตุร้ายเพราะว่าร้อยวันพันปี ห้องแถวนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นเลยลุงประสิทธิ์จึงจำเรื่องของคนคู่นี้และห้องนั้นได้แม่นยำผู้หญิงชื่อติ๊กเป็นเมียน้อยเขาสามีพามาเช่าห้องอยู่สามปีมาแล้วอ่าสามีเขามีบ้านใหญ่อ่านานเขาก็แวะมาทีงจนกระทั่งเมื่อมีลูกเล็กๆเนี่ยเขาก็มาบ่อยขึ้น เมื่อสามปีก่อนนั้นแกเพิ่งกเกษียณจากงานประจำลุงประสิทธิ์แกก็มาเป็นรอปรพภแกเริ่มทำงานที่นี่ได้ไม่กี่วันด้วยเวรกะกลางวันไม่ใช่เวรกะกลางคืนแบบตอนนี้เมื่อสามปีมาแล้วนั้นบ่ายวันนั้นแกจำได้แม่นว่ามีคนคู่หนึ่งมาจอดรถหน้าตึกแล้วก็บอกแกว่านัดไว้กับผู้จัดการจะมาขอดูห้องใหม่ ลุงประสิทธิ์ก็เลยเดินนำทางพวกเขาไปทั้งคู่นี่ประคองแขนกันไปที่ห้องผู้จัดการด้วยท่าทางรื่นเริงและอยู่ในห่วงแห่งความสุขเป็นอันมากใครดูก็ย่อมรู้ว่าทั้งคู่เป็นผัวเมียที่กำลังรักกันมากดูจากการที่ผัวแทบจะประคองเมียเดินเนี่ยยอมบอกได้ดีว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในห่วงอารมณ์รักกันขนาดไหน ท่าทีที่ผู้หญิงแต่งตัวด้วยชุดหลวมๆใช้มือข้างหนึ่งที่ยังว่างประคองท้องที่ยังมองไม่ค่อยออกว่ากำลังตั้งครรนนะแต่ด้วยท่าทีเหล่านั้นบ่งบอกเป็นในๆว่าผู้หญิงคงจะเพิ่งตั้งท้องอ่อนๆอยู่ด้วยผู้จัดการบอกให้แกรออยู่ก่อนแล้วก็จากนั้นก็บอกให้ทั้งหมดเดินตามมันขึ้นไปห้องใหม่ผู้จัดการเขาจะให้ลุงยามแก่ตามขึ้นไปเพื่ออะไรแกก็ยังไม่รู้ชัดแต่เมื่อเขาคนนี้เป็นคนจ่ายเงินเดือนให้แก เขาสั่งยังไงแกก็ต้องทําตามทั้งนั้นแหละห้องที่ทั้งคู่จะย้ายเข้ามาอยู่เนี่คือห้องที่มีแสงไฟวอมแวมตอนนั้นถูกทิ้งร้างอยู่หลายปีเหมือนกับว่าเจ้าของเดิมโดนธนาคารยึดแล้วผู้ชายคนนี้ก็มาซื้อต่อจากธนาคารเพื่อให้ผู้หญิงอยู่นี่แหละสภาพห้องนั้นแม้จะไม่รกรุงรงังแต่ฝุ่นก็หนาเตอะเจียวกลิ่นอับเพราะว่าถูกทิ้งร้างไว้แล้วดมแล้วชวนปวดหัว ลุงประสิทธิ์แกก็ยืนเก้กังอยู่กับเขาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้อยู่หน้าห้องจะไปจากที่นั่นก็กลัวโดนดุจะอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในขณะที่ทุกคนกำลังเดินดูโน่นดูนี่ตรวจตราดูสภาพห้องอยู่นั่นเองเสียงผู้หญิงก็ร้องดังขึ้นผู้จัดการเปิดประตูหลังห้องที่อยู่ติดกระเบียงเพื่อระบายอากาศและให้ทุกคนได้ชมสภาพ,พภายนอกห้องจากระเบียงนั่นอุ้ยตายตายยี่ขยะขยง สั่งเขาให้เอามันออกไปทิ้งเลยนะครับผู้จัดการยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เธอคนนั้นเห็นคืออะไรแต่เธอก็บอกให้คนเอาไปทิ้งละลุงประสิทธิ์ก็ยืนคิดอยู่หน้าห้องหรือว่ามันจะเป็นงูพวกซากงูหรือว่าไขาง่งูหรืออะไรที่พวกผู้หญิงเกลียดและเป็นอันตรายโอย้ตายแล้วติ๊กจะอ้วกผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าติ๊กคนนั้นรีบเดินมากอดแขนแวนเธอนนแน่นเอาหน้าซุกอกเขาไว้พลางร้องโวยวายแล้วก็กวักมือเรียกลุงประสิทธิ์มาหา ลุงลุงมานี่เลยลุงประสิทธิ์ก็เหลียวหน้าเหลียวหลังเลอกหลักลอกหถึงแม้แกจะแค่เป็นยามแต่ขนาดนี้แกก็พอรู้ว่าเจ้านายของแกมีคนเดียวเท่านั้นคือผู้จัดการตึกแกก็เลยหันไปมองผู้จัดการคล้ายกบรอคําสั่งซึ่งเขาก็พงกหัวให้แกเข้าไปตามที่ถูกเรียกพอแกโผล่เข้าไปแล้วก็มองตามที่ผู้หญิงชี้แกก็เห็นรังนกพิราบอยู่ใต้คอมของแอนั้นเอามันไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยลุง ในนั้นนมีลูกนกตัวเหี่ยวๆอยู่สองตัวเมื่อได้ยินเสียงคนคุยกันพวกมันก็อาปากส่งเสียงร้องจอกจักด้วยความตกใจโผไปทางโน้นทางนี้เหมือนกับกาลังจะผวาหาแม่ให้มาปกป้องพวกมันลุงประสิทธิ์ก็ตกใจหันไปดูหน้าผู้จัดการแล้วก็ทําสีหน้าเจริญไปเหมือนกันคนผู้ชายก็บอกแฟนก็บอกว่าไม่เอาหน้าติ๊กมันก็แค่ลูกนกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยถ้าเอาไปทิ้งมันก็ตายอสิไม่รู้แหละ ติ๊กขยะขยงมันนี่อุ้ยน่าเกลียดชะมัดเลยเธอพูดแล้วก็ผลักแขนจากเขาวิ่งเข้าไปในห้องน้ําทําเสียงโอกอักแฟนผมยังคงแพ้ท้องอยู่นะครับเขาหันมาบอกผู้จัดการกรับลุงประสิทธิ์ด้วยหน้าตาแปลกๆแ,แล้วก็เดินตามผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ํารูปหลังรูปไหลเอามันไปทิ้งเถอะติ๊กขยะขยงมันนี่จะต้องให้บอกกี่รอบกันเนี่ยหญิงสาวยังไม่ยอมจบละโวยวายเรื่องลูกนกพิราบอยู่นั่นแหละ เอ๊คุณนี่ยังไงมันก็แค่ลูกนกเอามันทิ้งไปแล้วมันหากินได้ที่ไหนเล่าทิ้งมันก็เท่ากับฆ่ามันน่ะแม่นกกลับมาหาลูกมันไม่เจอคุณไม่สงสารมันเหรอคุณไม่เคยได้ยินเลยว่าลูกนกลูกกาเน่ะมันน่าสงสารขนาดไหนมันหากินเองยังไม่ได้เลยแล้วมันก็มีพ่อมีแม่อยู่นกมันก็มีหัวใจนะคนผู้ชายก็พยายามอธิบายแล้วก็เกือบจะเอตโรใส่ผู้หญิงเอาข้าวบังแล้วไม่เอาไม่เอาติ๊กไม่เอามาหรอกเอาไปให้พ้น ขแยงที่สุดเลยเธอทําเสียงน่าเกลียดลุงประสิทธิ์ฟังซุ่มเสียงนั้นแล้วฟังดูเหมือนแม่มดในการ์ตูนมากกว่ามนุษย์เดินดินที่กําลังอุ้มท้องอยู่ซึ่งอีกไม่นานเธอก็กําลังจะเป็นแม่คนแท้ๆผู้จัดการก็ถามว่าเออพวกคุณยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในทันทีใช่ไหมครับผู้ชายเขก็พยักหน้าอ่าเออถ้ายังงั้นกว่าพวกคุณจะย้ายเข้ามานกพวกนี้มันก็โตแล้วล่ะครับ นี่ก็ขนปีกขึ้นหลอมแหลมแล้วจะเต็มปีกอยู่แล้วอีกไม่กี่วันพอมันบินได้มันก็ออกไปหากินที่อื่นเองทิ้งมันไว้อย่างนี้นะสงสารมันนะครับผู้จัดการบอกอย่างนั้นผู้ชายก็ไปยักหน้าแต่ผู้หญิงไม่มองหน้าใครเลยเธอก้าวฉับฉับบนกระปอยกระแปดภาษาผู้หญิงแต่เอาแต่ใจจนเคยตัวแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีคนเอาลูกนกสองตัวนั้นใส่ลังกระดาษมาให้ลุงประสิทธิ์สงสารมันมากเลยลุง ผมไปเจอมันโดนมดรุมตอมอยู่ที่สวนข้างๆเนี่ยคงจะคนในตึกของเรานี่แหละเอามาทิ้งแต่ไม่รู้ห้องไหนแม่มันใจดำจริงๆเด็กหนุ่มก็ยื่นกล่องที่มีลูกนอกอยู่ในนั้นสองตัวมาให้ลุงประสิทธิ์ผมก็เลยเอามันใส่กล่องมาให้ลุงนี่แหละเพราะผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันลุงประสิทธิ์ก็นึกออกทันทีเพราะเมื่อเช้านี้แกเห็นผู้หญิงคนนั้นมาที่ห้องพร้อมกับพาคนมาด้วยอีกคนนึง ต้องเป็นพวกเธอแน่ๆเลยที่ทำอะไรแบบนี้ได้จากนั้นลุงประสิทธิ์ก็ถือกล่องใบนั้นไปให้ผู้จัดการแม่ใจดำจริงๆนะคนเราคนกำลังท้องกำลังไส้จะเป็นแม่คนอยู่แท้ๆทีเดียวผู้จัดการก็บน่นแล้วก็มองหน้าลุงประสิทธิ์ต่างคนต่างก็กลุ้มเพราะไม่รู้จะเลี้ยงลูกนกกันยังไงถ้าเป็นลูกหมาลูกแมวก็ยังพอว่าหานมหรือของกินอื่นให้มันกินได้ไม่ยากยังพอมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่าลูกนก เดี๋ยวเราเอากลับไปไว้ที่ห้องนั้นดีไหมครับผู้จัดการก็อย่างที่ผู้จัดการว่าและวขวาห้องนั้นจะทําเสร็จกว่าเขาจะเข้ามาอยู่ก็คงเป็นเดือนอถึงตอนนั้นมันก็คงบินปลอไปหากินกันเองได้แล้วลุงประสิทธิ์ก็แนะนําผู้จัดการซึ่งปกติเขาเป็นคนใจดีธรรมะธรรมโออยู่แล้วแต่เขาเปลี่ยนกุญแจแล้วสิลุงไม่ได้เอามาให้ผมไว้ด้วยคงจะไม่ไว้ใจเราแล้วก็อีกตั้งหลายวัน คงจะอาทิตย์หน้าเลยละมั้งเขาถึงจะให้คนมาทําความสะอาดเก็บกวาดห้องปรับปรุงตกแต่งห้องนั้นสมัยแต่ถ้าเราเอาไปทิ้งไว้ตอนนี้เกิดมีคนมาทํางานแล้วแม่นกมันก็คงไม่กล้ามาหาลูกมาหรอกมันกลัวคนจะตายไปที่มันกล้ามาทํารังไว้ที่ห้องนี้ก็เพราะว่ามันไม่เห็นคนมานานหลายปีแล้วแหละอืมน่าสงสารนะสองคนก็มองหน้ากันต่างกุมขมับหน้าตาเครียดเียวเออเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันลงุง ช่วงนี้เราช่วยกันป้อนข้าวป้อนน้ำมันไปก่อนเถอะมันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าช่วยช่วยมันก็แล้วกันนะลุงสงสารลูกนกลูกกาตอนกลางวันนั้นผู้จัดก,การก็เลยต้องดูแลลูกนกคู่นั้นเขาเอาข้าวสุกมาป้อนมันแล้วก็ห่อมันด้วยผ้าเอามันไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครรบกวนพอตกตอนเย็นลุงประสิทธิ์ก็อุ้มกล่องนั้นกลับบ้านแล้วก็ช่วยกันกับเมียดูแลพวกมันทั้งเอาผ้าห่มให้มันอุ่นป้อนข้าวสุกทีละเม็ด แต่ชีวิตน้อยๆของพวกมันก็ไม่รอดอยู่ดีพอตัวที่อ่อนแอตายไปอีกวันตัวที่เหลือก็ตายตามไปติดๆเออไปเกิดใหม่เสือลูกเอ,อ้ยหน้าเวทนาแท้ๆยังไม่ทันจะได้เห็นโลกเลยก็โดนคนใจร้ายมันพรากจากอกแม่เสี่แล้วเมียแกก็อุ้มซากนกลงหลุมที่แกขุดไว้ใต้ต้นมะละกอหน้าห้อง นึกสลดหดหูใจกับคนสมัยนี้ที่ไม่สนใจไว้ชีวิตลูกนกลูกกาอย่าอะไรกับแกเลยลูกคนแท้ๆมันยังปล่อยให้ตายกันได้เลยสมัยนีย้ไม่เห็นข่าวเหรอคนเดี๋ยวนี้มันใจดำจะตายมันออกลูกเสร็จแล้วมันมันก็ไม่อยากเลี้ยงก็โยนทิ้งลงมาให้ตกตกตายก็มีอย่างตัวแดงๆอยู่เลยนั่นแหละลูกคนจะแท้นะเมียแกก็บอกตามข่าวที่ได้เห็นได้ยินมาเจ้านกน้อยคู่นั้นตายไปพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆของคนหลายคน ทั้งลุงประสิทธิ์แล้วก็เมียแกผู้จัดการแล้วก็เด็กหนมคนนั้นด้วยซึ่งพอเขากลับจากต่างจังหวัดทันทีที่เห็นหน้าลุงประสิทธิ์เขาก็ถามถึงลูกนกทั้งคู่พอรู้ว่าลูกนกตายไปแล้วเขาก็สาบส่งคนทําคนแบบนี้ลุงมันต้องโดนเข้าเองซะ่ัหงโดนพรากลูกพรากแม่ไปจากอกมันถึงจะรู้ซึง้ง คืนนี้อยู่ๆลุงประสิทธิ์ก็นึกไปถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นแล้วแกก็นั่งลงนิ่งคิดแกยังจำนกน้อยคู่นั้นได้เวลาแกยื่นมือเข้าไปในกล่องมันจะส่งเสียงร้องแล้วก็อ้าปากผวาเข้าหาหน้าเวทนาเหลือเกินแม่นกมันก็คงจะคิดถึงลูกมันเหมือนกันนาเวทนาจริงๆจนแกใกล้จะออกเวรแล้วก็ยังเดินผ่านห้องนั้นไปอีกรอบหนึ่งสำรวจตรวจตราดูว่าทุกอย่างยังปกติดีแล้วถึงกลับบ้านไปนอนเอาแรง ตกเย็นถึงเข้าเวรอีกครั้งหนึ่งชีวิตเป็นอย่างเนี้มาตลอดแต่วันนี้เองตอนหกโมงเย็นเมื่อผู้หญิงคนที่ชื่อติ๊กนะ่ะเดินสวนยามชาราที่ประตูท้องถุงลุงประสิทธิ์เห็นหน้าตาเธอแล้วก็ต้องตกใจเพราะมันดูไม่ได้เลยทั้งีเสียวและเศร้าหมองจนหน้าตกใจเลยทีเดียวผู้หญิงคนนั้นหิ้วของถุงหนึ่งเดินขึ้นห้องไปส่วนลุงประสิทธิ์เมื่อแกมาถึงที่ทํางานแล้วก็เอาสัมภาระไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ที่ชั้นใต้ดิน แกยังไม่ทันจะเก็บของเรียบร้อยเสียงกรีดร้องเสียงวิ่งตึงตังก็ดังขึ้นนิดหน้าประตูใหญ่ช่วยด้วยช่วยด้วยลูกติ๊กหายช่วยหาลูกติ๊กให้ทีเสียงนั้นดังขึ้นจากทีแรกที่ฟังไม่ได้สับสับประสียงก็ยิ่งโหยหวนวุ่นวายมากขึ้นเพราะเสียงผู้หญิงทั้งร้องไห้โหสลับกับเสียงกรีดร้องพอลุงประสิทธิ์วิ่งขึ้นมาดูที่ห้องโถง ก็เห็นผู้จัดการกําลังวุ่นวายอยู่ตรงกลางล็อบบี้นั้นโดยมีคนอื่นๆอีกสี่ห้าคนกลุ่มรุมผู้หญิงคนนั้นซึ่งลงไปนอนดิ้นกับพื้นกรีดร้องตีอกชอกหัวดิน้นทุรนทุรายต้องเป็นมันแน่ๆเลยที่มันเอาลูกติ๊กไปต้องเป็นมันแน่ๆเลยเธอร้องไห้ไม่หยุดไม่ว่าคนจะช่วยกันปลอบขนาดไหนก็ตามผู้จัดการกับแม่บ้านรีบพากันขึ้นไปดูที่ห้องของเธอเผื่อจะดูว่าเด็กสองขวบปอกขวานจะหายตัวไปไหนหายไปได้ยังไง ในขณะเดียวกันยามภาคกลางวันอีกสองทั้งคนก็ไปช่วยกันเดินหารอบรอบตึกทั้งที่สวนสาธารณะของส่วนกลางแล้วก็ตามตึกอื่นๆเพื่อมีใครรู้ใครเห็นไม่ต้องไปหาหลอกลูกมาอยู่แล้วมันเอาลูกติ๊กไปแล้วเธอก็ยังคร่ำครวญขว,ขวา่าจะสงบสติอารมณ์พูดจารู้เรื่องได้ก็กินเวลาไปนานโขเธอเล่าว่าเธอลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อตึกหน้า แค่แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้ซ้ำตอนที่ลงไปในลูกยังหลับอยู่บนเตียงคิดว่าจะไปหาอะไรขึ้นมากินบนห้องแค่แป๊บเดียวก็เลยไม่ได้อุ้มลูกลงไปด้วยก็มีแต่มันเท่านั้นแหละที่มีกุญแจห้องติก๊กมันที่เธอหมายถึงนั่นก็คือสามีของเธอซึ่งกว่าคนอื่นจะรู้และเข้าใจได้ว่าเป็นพ่อของเด็กก็อีกนานเลยเพราะฟังเธอทั้งด่าทั้งร้องไห้สลับกันไปแทบจะไม่รู้เรื่องเออ้าย่ยางไนก็คงไม่เป็นไรมั้งครับเด็กอยู่กับพ่อนี่ สบายใจได้แล้วละ่ะอย่าคิดมากเลยคนอื่นพอรู้เรื่องก็ช่วยกันปลอบมันเคยบอกติ๊กนะว่าถ้ามันเอาลูกไปจากติ๊กแล้วชาตินี้จะไม่ให้ได้เห็นหน้ากันอีกเลยติ๊กต้องเสียลูกไปแน่ๆเลยชาตินี้ติ๊กจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วมีคนแนะนำให้เธอไปแจ้งความแต่ก็มีคนบอกว่าถ้าคนเอาไปเป็นพ่อเด็กจริงๆเนะีตำรวจอาจจะไม่รับแจ้งก็ได้บ้างก็ว่ายังไม่ครบ24ชั่วโมง บางก็ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเพื่อแย่งลูกคืนบางก็ว่าต้องไปบอกมูลนิธิที่นั่นที่นี่เพื่อจะหาทางเอาเด็กกลับมาในเวลาไม่นานนักเสียงพูดคุยเจราจาก็เริ่มห่างหายเพราะว่าเอาจริงๆก็มีแต่คนที่ไม่รู้อะไรจริงทั้งนั้นอีกอย่างผู้คนที่นี่เขาก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็ไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมอะไรกัน เรื่องลึกเรื่องลับเรื่องซับซ้อนของคนในครอบครัวอื่นพวกเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งด้วยก็เลยต่างขอตัวแยกย้ายทยอยกันเข้าห้องใครห้องมันไปตอนนี้เองที่ห้องโถง็อบบี้ก็เลยมีแต่ลุงประสิทธิ์กับผู้หญิงคนที่เพิ่งจะเสียลูกไปเท่านั้นแกก็ไม่รู้จะปลอบเธอว่ายังไงเพราะแกไม่รู้ว่าเธอต้องการคําแนะนําหรือแม้กระทั่งคําปลอบโยนจากแกหรือเปล่าบางทีเธออาจจะอยากอยู่เงียบๆสักพักเพื่อรวบรวมสติก็เป็นได้ เท่าที่ฟังดูตอนที่เธอตีโพยตีภายเมื่อสองสามชั่วโมงที่แล้วนี้ลุงประสิทธิ์ก็เลยรู้ว่าอันที่จริงผู้ชายคนนั้นน่ะเขาแต่งงานแล้วและผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแค่เมียน้อยเขาเท่านั้นเองแล้วที่ทั้งคู่ทะเลาะทุ่มเถียงกันเมื่อคืนก็เพราะผู้ชายดันไปติดผู้หญิงอื่นอีกพอเธอคนนี้รู้เรื่องเขา้าก็คงจะไม่ยอมก็เลยอาละวาดทะเลาะกันวุ่นวายใหญ่โตผู้หญิงก็ชวนทะเลาะตบตีจนผู้ชายโมโหมากก็เลยผุนผันออกจากห้องไปตั้งแต่กลางดึก ตกบ่ายผู้ชายก็ยังไม่กลับผู้หญิงก็เลยโทรไปขู่ผู้ชายว่าถ้าเขาไม่กลับมาหาเธอเธอจะฆ่าลูกและฆ่าตัวเองไปด้วยเพื่อจะจบเรื่องราวต่างๆแต่โทรขู่ไปก็แล้วเขาก็ยังเงียบอยู่เธอรอผู้ชายทั้งวันจนเย็นเขาก็ยังไม่ยอมกลับมาจนเธอหิวก็เลยลงไปซื้อของมากินที่ร้านสะดวกซื้อโดยทิ้งลูกไว้ที่ห้องและผู้ชายก็คงหาโอกาสนั้นย้อนมาเอาลูกไปแล้วแล้วก็มีคนเห็นเขาอุ้มเด็กขึ้นรถออกจากหน้าคอนโดไป ในเวลาเดียวกันกับที่เธอลงไปซื้อของได้สักพักหนึ่งก็เป็นอันยืนยันได้ว่าพ่อของเด็กมาเอาตัวเด็กไปแล้วแน่นอนลุงว่าเขาจะคืนลูกให้หนูหรือเปล่าวอะอยู่ๆเธอคนนั้นก็ถามลุงประสิทธิ์ดูมันตอนนี้เธอจะยังไม่อยากไปไหนยังจะอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นอนะ่ะไม่ทําอะไรอย่างอื่นนอกจากมองออกไปข้างนอกตัวตึกเฝ้าคอยภาวนาให้คนที่กําลังเดินเข้ามาเป็นสามีซึ่งกําลังอุ้มลูกน้อยของเธอมาคืนด้วย แต่คนแล้วคนเล่าก็ไม่ใช่เขาคนที่เธอปรารถนาจะเจอที่สุดในโลกเวลานี้เลยเอออันนี้ลุงก็ไม่รู้หรอกหนูเอ้ยลุงไม่ใช่เขานี่ลุงประสิทธิ์แกก็ตอบตามที่คิดแกยังนั่งอยู่แถวนั้นสังเกตการเพราะว่าผู้จัดการซึ่งได้กลับไปเมื่อสักครู่นี้แล้วได้สั่งแกไว้ว่าให้คอยดูความเรียบร้อยดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วยถ้าเธอยังไม่มีญาติพี่น้องมาหาหรือว่ายังไม่เข้าห้องไปก็อย่าเพิ่งปล่อยให้เธออยู่คนเดียวตรงนี้ เธอนั่งอยู่ในความเงียบไปนานก็เหมือนจะยังไม่รู้สึกตัวสักทีมองดูแล้วเธอไม่มีท่าทีจะคลุ้มคลั่งอะไรยังคงนั่งเหมือไปข้างนอกลุงประสิทธิ์ก็เลยลุกออกไปตรวจรอบตึกเป็นรอบที่สามเธอก็ยังนั่งอยู่ในท่าเดิมสีหน้าแววตาเหมือนกับคนที่หัวใจแตกสลายไปหมดแล้วก่อนหน้านี้ลุงประสิทธิ์กับพวกแม่บ้านก็เคยคุยกันแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนผูงมหา หรือว่าเธอไม่ได้บอกใครว่าพักอยู่ที่นี่ตอนนี้เธอก็เลยเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวอย่างแท้จริงน่าสงสารจนเกือบจะเที่ยงคืนเมื่อแกไปเดินตรวจลานจอดรถกลับมาอีกรอบถึงได้เห็นเธอลุกขึ้นเดินโผเพขึ้นบันไดไปลุงประสิทธิ์ย่องตามขึ้นไปเห็นเธอเดินเสซังเดินเปิดประตูเข้าห้องไปแล้วก็ถอนหายใจล่งอกอย่างน้อยแกก็ต้องรับผิดชอบชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนในตึกนี้อันนี้มันเป็นหน้าที่ของแกโดยตรง แกก็ภาวนาว่าขออย่าให้มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกเลยแกอยากอยู่เงียบๆใช้ชีวิตที่นี่อย่างเป็นปกติจะดีกว่าไม่อยากเดือดร้อนรำคาญใจด้วยทุกภัยของใครทั้งสิ้นทั้งนั้นพอใกล้หกโมงตอนที่แกจะออกจากเวรแกก็เดินไปตรวจแถวหน้าห้องชั้นสามริมสุดนั้นอีกรอบหนึ่งในห้องไม่มีแสงไฟรอดออกมาไม่มีสรพพเสียงใดๆเล็ดรอดออกมาอีกแกภาวนาให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี เมื่อแกกลับไปพักผ่อนที่บ้านก็เลยเล่าเรื่องที่เธอถูกขโมยลูกให้เมียแกฟังเมียแกก็บอกว่ารู้แล้วละสิวันทีนี้ฮะว่ากรรมมันเป็นยังไงลูกนกมันอยู่ของมันดีๆแท้ก็พรากเอาเขาไปทิ้งไปควา้างทั้งทั้งที่รู้ว่าทิ้งลูกนกไปก็เท่ากับฆ่ามันนี่แกยังจำเรื่องนี้ได้อยู่อีกเหรอลุงประสิทธิ์แกถามเมียทั้งทงท,งที่รู้คำตอบอยู่แล้วเช่นเดียวกับตัวแกเอง ผู้จัดการพวกแม่บ้านและเด็กหนุ่มคนนั้นซึ่งตอนที่พวกเขากลุ่มรุมช่วยกันปลอบประโลมเธอคนนั้นต่างคนต่างก็สงสายตาถึงกันเป็นอันรู้กันว่าบาปที่เธอได้เคยทํานั้นได้วนกลับมาที่ตัวคนทําแล้วยิ่งถ้าเป็นพวกแม่บ้านไม่ต้องพูดถึงพวกนั้นเวลาที่เห็นผู้หญิงที่ชื่อติ๊กคนนี้เดินผ่านก็มักจะเริ่มพูดถึงเธอกันว่าผู้หญิงคนนี้ไงอ่า ใครมาอยู่ใหม่พวกคนอยู่เก่าก็จะเล่าให้ฟังกันเองว่าผู้หญิงคนที่อยู่ห้องริมนั่นแหละเคยเอาลูกนกออกมาทิ้งทั้งๆท,ที่มีคนขอร้องแล้วคนที่ได้ยินได้ฟังก็มักจะพูดกันว่าแม่ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะกำลังท้องกำลังไส้แท้ๆไม่มีเมตตาขนาดนี้ระวังให้ดีเถอดเดี๋ยวจะเจอดีสักวันบางก็บอกว่าคนโบราณเวลาเขาจะขอความเมตตาจากใครเขายังใช้คำพูดว่าให้สงสารลูกนกลูกกาเถอะ นั่นแสดงว่าลูกนกลูกกาเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆใจดำใจร้ายแค่ไหนก็ต้องเมตตามันแต่นี่อุ้มท้องคนจะเป็นแม่คนอยู่เรามารอยังไม่รู้จักเอ็นดูลูกนกลูกกาเลยลุงประสิทธิ์แกก็ถอนใจถ้าแกไปเจอหน้าพวกแม่บ้านหรือว่าใครคนอื่นที่รู้เรื่องนี้เข้าก็คงพยักพเพยเดอะให้แกกันเป็นอันรู้กันว่านี่แหละคือผลของการพรากลูกนกลูกกามันเศร้าและสุดช้ำแค่ไหน เธอคนนั้นก็คงจะคิดได้เองแล้วล่ะครับเรื่องของบาปบุญคุณโทษอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟังในบุญครับอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งติดกับเขตชายแดนประเทศลาวแถวภาคอีสานเหนือนะครับเรื่องนี้เกิดมาหลายสิบปีแล้ว สมัยนั้นความเจริญทางด้านวัตถุยังไม่เหมือนทุกวันนี้ถนนหนทางก็เป็นดินลูกรังจะติดต่อค้าขายก็ใช้เกวียนเป็นพาหนะตอนที่นายบุญเป็นหนุ่มนี่แกไปหลงรักสาวสวยที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกกันแล้วก็ตกลงใจว่าจะแต่งงานกันเมื่อแต่งงานกันแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยายนายบุญเป็นคนขยันทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจนกระทั่งมีลูกด้วยกันอ่าคนเป็น ผู้ชายสองผู้หญิงสองทั้งหมด4ี่คนต่อมาไม่นานพ่อตาแม่ยายก็เสียชีวิตไปด้วยโรคชาราอาชีพหลักของนายบุญกับภรรยาก็คือการทำนาส่วนอาชีพรองลงมาก็คือเป็นพรานเข้าป่าล่าสัตว์หลังจากหมดหน้านาแล้วนายบุญก็จะเข้าป่าล่าสัตว์เป็นประจำอยู่เสมอวันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็จะล่าสัตว์จำพวกเก่งบ้างหมูป่าบ้างได้เวลาสองตัวสามตัวไม่เคยขาด เขาชอบที่จไปคนเดียวตามลาพังอาวุธที่ใช้ก็คือปืนลูกซองอยู่มาวันหนึ่งในบุญก็เข้าป่าเหมือนเช่นเคยวันนั้นเขาเดินขึ้นไปทางเชิงเขาซึ่งมักจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ําที่แอ่งหินพอไปถึงก็เห็นรอยเท้ากวางสองตัวยังใหม่ๆอยู่คาดว่าคงจะเพิ่งไปได้ไม่นานเขาก็รีบติดตามไปทันทีแล้วก,ก็เดินตามไปจนทัน้วพบว่ามันเป็นกวางสองตัวแม่ลูกในบุญก็คิดวางแผนอยู่ในใจคนเดียวว่า ตอนนี้แม่ควางมันกำลังเดินนำหน้าลูกอยู่ถ้าเรายิงมันทางข้างหลังคงจะไม่ถนัดนะัอาจจะพลาดได้เราต้องยิงลูกมันให้บาดเจ็บก่อนเพราะลูกมันเดินตามไปไม่ได้แม่ของมันที่วิ่งหนีเพราะตกใจเสียงปืนก็จะต้องย้อนกลับมาหาลูกของมันอีกแล้วเราค่อยไปซุ่มดักยิงแม่ของมันทีหลังพอคิดได้อย่างนั้นแล้วเขาก็เล็งปืนไปที่ต้นขาหลังของลูกควางตัวนั้นเราลั่นไกเปรี้ยง แ,แม่ควางสะดุ้งวิ่งหนีตะเลิดไปอย่างรวดเร็วส่วนลูกคว,วางพอโดนล,ลูกปืนก็ล้มลงพยายามลุกขึ้นแล้วก็ร้องเรียกหาแม่มันก็วิ่งกระโผลกระเพลกระโผลกระเพลไปได้อีกสองสามวาก็ล้มลงแต่ก็ยังคงตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นยือนอีกมันลม้ลมล้มลุกลุก,ลกร้องหาแม่ไม่ขาดเสียงเมื่อในบุญเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวในพุ่มไม้เตี้ยๆซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่ลูกควางร้องคร,รวนครางอยู่ สักครู่ก็เห็นแม่ควางตัวนั้นค่อยๆอ,ออกมาแอบมองดูลูกแต่ด้วยสัญชาตญาณกลัวตายมันก็ยังไม่กล้าผีผลมเข้ามาในบุญเห็นมันหมอบซ้ายมองขวาที่แก้มของมันทั้งสองข้างมีน้ําไหลออกมาเสร็จแล้วเขาก็เห็นมันวิ่งถะลันเข้ามาหาลูกแล้วมาก้มลงดมๆเลียๆด้วยความเป็นห่วงลูกมันในบุญใจร้ายศพโอกาสก็ยกปืนขึ้นเล็งไปที่แม่ควางแต่ไม่ถนัดเพราะแม่ควางหันหน้ามาทางเขา แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจลั่นกายทันทีกวางตัวนั้นเมื่อได้ยินเสียงปืนก็สะดุง้งปรากฏว่ากระสุนนัดนั้นถูกเข้าที่ต้นขาข,าขวาของมันมันก็วิ่งกระเพลกกระเพลกหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วในบุญเองก็รีบวิ่งตามมันไปด้วยแต่เกิดถูกหนามหวายเกี่ยวก็เลยตามไปไม่ทันเมื่อเขาเดินกลับมาที่ลูกวางก็เห็นมันนอนชักดิ้นไปมาสักครู่มันก็แน่นิ่งขาดใจตาย พอในบุญเห็นอย่างนั้นก็เกิดความสงสารขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจถึงกับเขาอ่อนยืนนึกถึงแม่ควางที่ถูกยิงต้นขาไปมันยังกล้าเดินเข้ามาช่วยลูกเขาก็เกิดความละอายเขาก็ตัดสินใจว่าจะหยุดฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจากนั้นก็แบกปืนคู่ชีพเดินไปที่หน้าผาแล้วจัดการโยนปืนกระบอกนั้นทิ้งลงไปในเหวลึกพอกลับไปถึงบ้านโดยไม่มีอะไรติดมือเหมือนทุกวันภรรยาถามก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็ยังบอกอีกว่าจะเลิกฆ่าสัตว์แล้วเพราะเกรงกลัวบาปกรรมแต่ว่าในครั้งไหนที่ในบุญนอนหลับก็มักจะฝันเห็นแต่ลูกกวางที่พยายามจะช่วยตัวเองลุกขึ้นแล้วก็ส่งเสียงร้องเรียกแม่อีกทั้งยังฝันเห็นแม่กวางที่เดินเข้ามาหาลูกแล้วก็ร้องไห้น้ําตาไหลพรากไม่ขาดสายได้แต่ข้ามครวญว่าทําไมต้องฆ่าลูกข้าด้วยแล้วก็ยังมาทําร้ายข้าอีกรู้บ้างไหมว่าขาข้างที่ข้าโดนยิงมันเน่าเปื่อยจนขาดไปแล้ว ตอนนี้ข้าเดินได้แค่สามขาทำไมแกถึงใจร้ายเสจริงๆเมื่อเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ได้แต่นึกถึงความผ่นว่าตัวเองได้ทำบาปกรรมลงไปแล้วก็ทำให้เขายิ่งเกิดความเศร้าสลดใจหนักพยายามที่จะสลัดภาพความผ่นออกไปจากความรู้สึกแต่ก็ไม่สามารถจะทาได้ในที่สุดในบุญก็เริ่มปลงตกแล้วก็คิดได้ว่าตัวเองทำกรรมชั่วโดยการฆ่าสัตว์มามากมาย อีกทั้งตอนนี้อายุก็มากแล้วที่สำคัญลูกๆก,ก็โตพอจะเลี้ยงดูแม่ได้แล้วเขาก็เลยตัดสินใจบอกลาลูกเมียเพื่อออกบวชลูกเมียก็ไม่ได้ห้ามยังยินดีแล้วก็ขออนุมโมธนาด้วยและแล้วในบุญก็ได้บวชสมกับที่เขาตั้งใจไว้โดยเขาไปบวชอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงพยายามสลัดภาพเวรกรรมเก่าๆออกไปแล้วก็ตั้งใจเจริญภาวนาส่วนบุญส่วนกุศล อุทิศไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวได้ทำก่อกรรมซึ่งกันและกันไว้ให้ได้รับผลบุญในครั้งนี้แต่ว่าขึ้นชื่อว่ากรรมแล้วมันไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครได้แก้ตัวจากนั้นมาได้เพียงห้าเดือนวันหนึ่งลูกสาวพระบุญที่อายุแค่สองขวบกํลาลังนั่งเล่นทรายอยู่ใต้ร่มมะม่วงหน้าบ้านประเอิญเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักพร้อมกับมีลมพัดกันโชกแรงลูกสาวพระบุญก็รีบวิ่งขึ้นบันไดบ้านไปโดยเร็ว,รวแต่เกิดพลัดตกบันไดลงมาจน ศีรากกระแทกพื้นหมดสติไปไว่ายภรรยาพอเห็นอย่างนั้นก็รีบมาอุ้มมือไปบนบ้านคิดว่าพอฝนหยุดจะนําตัวส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าลูกสาวสิ้นใจตายไปเสียก่อนแล้วส่วนพระบุญนั้นท่านบวชอยู่ได้สองปีจนอยู่มาวันหนึ่งท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็พบว่าที่ต้นขามีตุ่มคล้ายๆฝีขึ้นอยู่ท่านก็หายามาทาแต่ก็ไม่ยุบมีแต่จะโตขึ้นเรื่อยๆพอไปหาหมอพื้นบ้านให้ช่วยดูอาการ หมอก็ฝนรากไม้ต้มยาให้ฉันแต่ก็ไม่ทุเลาในที่สุดตุ่มที่ว่าก็โตขึ้นจนเท่าผลมาตุม่มเสร็จแล้วก็แตกมีน้ำเหลืองไหลยเยอะมออกมาส่งกลิ่นเหม็นขาวคลุ้งกลายเป็นแผลเวอรอว่กพอลูกๆูกรู้ข่าวก็พาท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลอุบลราชธานีเมื่อหมอตรวจดูอาการแล้วก็บอกว่าท่านเป็นมะเร็งไม่มีทางจะรักษาให้หายนอกจากต้องตัดขาที่เป็นโรคร้ายทิ้งไป และแล้วพระบุญก็ต้องถูกตัดขาเลยเข่าขึ้นไปประมาณ5นิ้วกลายเป็นคนพิการเหลือขาเพียงข้างเดียวเวลาเดินไปไหนก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันตลอดนี่เป็นวิบากกรรมของพระบุญถึงแม้ว่าท่านจะสำนึกได้ถึงบาปก,กรรมแต่ผลกรรมที่เคยสร้างเอาไว้ยังไงซะก็ต้องได้รับการชดใช้ล่ะครับ